ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ We have a way live in the castle เรื่องราวความลำบากของคนรวยผู้มีอันจะกิน เริ่มต้นที่คฤหาสน์ตระกูลแบ็กวูด ตระกูลผู้เป็นเจ้าของภูเขาขนาดใหญ่ที่แสนร่ำรวยเงินทอง แต่ทว่าเมื่อ หก ปีก่อน ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับคนในตระกูล ทำให้ปัจจุบันเหลือเพียงแค่สองพี่น้องคอตนี่กับแมรี่ แล้วยังมีอีกคนนั่นก็คือคุณอาจูเลียน ที่ป่วยเป็นโรคสมองความจำเสื่อม ทั้งสามคนใช้ชีวิตในคฤหาสน์หลังใหญ่ พวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไปทำงาน เพราะว่าสมบัติทองคำที่มีอยู่ในบ้านมันมีเยอะมากพอจะให้อยู่เฉยๆตั้งร้อยปีก็ยังทำได้ ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนั้นก็ไม่มีอะไรมาก คุณอาจูเลียนวันๆเอาแต่เขียนหนังสือที่เกี่ยวกับการตายของคนในบ้าน โดยอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์เก่าๆที่มีการพาดหัวข่าวเอาไว้ ถึงการตายของคนในตระกูลครอบครัวแบ็กวูด พวกเขาตายด้วยการโดนวางยาสารหนูลงในอาหาร คนต่อมาคือคอตนี่พี่สาวคนโต ทั้งชีวิตเธอไม่เคยออกไปจากบ้านเลยสักครั้ง คอตนี่เคยเป็นลูกสาวที่พ่อกับแม่ห่วงแหนเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าความงดงามของเธอนั้นมันสวยราวกับนางฟ้า และคนสุดท้ายแมรี่ แมรี่เป็นคนเดียวในบ้านที่สามารถเข้าไปในเมืองได้ โดยในทุกวันอังคารแมรี่จะต้องจดรายการสิ่งของต่างๆที่พี่สาวต้องการ พอได้รายการของมาแล้ว แมรี่ก็ต้องเดินลงจากภูเขาเพื่อแวะเข้าไปในป่าแมรี่ทำการขุดดินตื้นๆพร้อมกับเอาเงินฝังลงไปในดิน แมรี่เธอมีความเชื่อส่วนตัวว่า การทำแบบนี้จะทำให้การเข้าไปในเมืองนั้นราบรื่น ไม่มีใครมากลั่นแกล้งเธอ พอวิ่งมาจนถึงสุดถนน แมรี่เธอก็ไม่ลืมล็อกโซ่ประตูเหล็กเอาไว้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้ ไม่นานนักพอเดินเข้ามาในเมือง พวกชาวบ้านพอได้เห็นคนตระกูลแบ็กวูดเดินเข้ามา พวกเขาแต่ละคนก็พากันตะโกนด่า ชาวบ้านแถวนี้พากันซุบซิบนินทากันตลอดทาง แม้ว่าเรื่องมันจะผ่านมาตั้งหกปีแล้ว เหตุการณ์วางยานั้นทำให้คอตนี่พี่สาวของแมรี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะว่าสารหนูที่ใช้ในการก่อเหตุ คอตนี่เธอเป็นคนสั่งซื้อเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วศาลก็ได้ยกฟ้อง ทำให้คอตนี่ไม่ต้องติดคุก แต่เหมือนชาวบ้านก็จะไม่เชื่อแบบนั้น ทำให้พวกชาวบ้านรังเกียจคอตนี่มาก ที่เธอเป็นฆาตกรแต่ไม่โดนจับ พอเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ ผู้คนในร้านก็มองแมรี่ด้วยสายตาอันแสนน่ารังเกียจ ทุกคนไม่อยากเข้าใกล้แมรี่ เพราะพวกเขากลัวว่าจะติดพิษจากสารหนูที่เคยตกเป็นข่าว หลังจากซื้อของกันจนครบแมรี่ก็แวะไปดื่มกาแฟดำที่เธอชอบ แต่ว่ายังไม่ทันได้กินกาแฟดำ เจ้าจิมคอนเนลกับเพื่อนก็เข้ามาก่อกวนแมรี่ จิมพยายามยั่วยุให้แมรี่โกรธ จิมพูดถึงพ่อและแม่ของแมรี่ว่าคนตระกูลแบ็กวูดมันเป็นปีศาจ พวกแกเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านทุกคน ขนาดเงินค่าซ่อมบันไดแค่ไม่กี่ตังค์ยังไม่ยอมจ่าย แมรี่ที่พยายามนั่งฟังอดทนคนอื่นด่าพ่อกับแม่ตัวเองไม่ไหวแล้ว แมรี่เธอก็เลยพูดสวนกลับไปด้วยปากอันแสนสั่นเทาว่าพ่อของฉันไม่ใช่คนแบบนั้นที่พ่อไม่จ่ายเงินเพราะพวกแกทำงานห่วยแตกจิมกับเพื่อนพอโดนแมรี่ด่าพวกมันก็เริ่มโมโหใหญ่ตัวประหลาดนี่สงสัยต้องได้รับการสั่งสอนซะแล้วล่ะคุณป้าเจ้าของร้านพอเห็นแมรี่กำลังจะโดนแกล้งเธอก็เลยรีบเข้ามาแยกแล้วขอให้แมรี่กลับบ้านไปซะก่อนจะมีเรื่อง พอออกมาจากร้านกาแฟพวกเด็กๆแถวนั้นก็ปั่นจักรยานเข้ามาพูดล้อเลียนแมรี่พวกเขาล้อเลียนต่างๆนานาเพื่อสาปส่งครอบครัวแบ็กวูดครอบครัวคนรวยนิสัยไม่ดีแต่เอาเข้าจริงๆแล้วคนในหมู่บ้านก็แค่อิจฉาที่พวกแมรี่สามคนที่อยู่ในคฤหาสน์นั้นมีเงินเยอะมากพวกเขาไม่ต้องทำงานก็ยังอยู่ได้ทำให้ชาวบ้านพากันแต่งเรื่องแปลกๆขึ้นมาดูถูกคนในตระกูลแบ็กวูดทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักอย่างตัวอย่างเช่นแมรี่กับพี่สาวนั้นกินหนูเป็นอาหารไม่ได้กินข้าวกินปลาเหมือนกับคนปกติพอกลับเข้ามาในเขตบ้านของตัวเองแมรี่ที่โดนทุกคนในหมู่บ้านตะโกนด่ามาตลอดทางเธอก็รีบวิ่งไปขุดดินเพื่อฝังช้อนเงินลงไปเพิ่มการที่แมรี่ทำแบบนี้ส่งผลให้เธอรู้สึกดีขึ้นเพราะมันเหมือนเป็นการเอาปัญหาไปฝังไว้ในดินฉากต่อมาพอแมรี่กลับมาถึงที่บ้านพี่สาวคอตนี่ก็เดินออกมารอน้องสาวที่สนามหญ้าคอตนี่ดีใจมากที่วันนี้เธอสามารถออกมายืนตรงนี้ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คอตนี่ออกมาได้ไกลถึงขนาดนี้ เมื่อถึงเวลาอาหารเย็นทั้งสามคนก็เข้ามานั่งกินข้าวบนโต๊ะที่แสนยาวเหยียดที่ตอนนี้เหลือนั่งกินกันแค่สามคนเท่านั้นคุณอาจูเลียนที่ความจำไม่ค่อยดีแล้วเขาก็ชอบพูดเรื่องเดิมๆถึงการเขียนนิยายพอถึงเวลาเข้านอนคอตนี่ที่ไม่เคยออกไปจากบ้านเลยเธอก็เริ่มอยากออกไปในเมืองกับน้องสาวบ้างคอตนี่อยากออกไปเห็นว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงมันคงมีความสุขน่าดูแต่แมรี่ก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเพราะโลกข้างนอกไม่ได้เป็นแบบที่พี่คิดแมรี่คิดต่อในใจว่าถ้าพี่สาวออกไปละก็มีหวังโดนตะโกนด่าจนช็อกตายแน่ๆคอตนี่อาจร้องไห้จนขาดใจตายชัวร์ๆหลังจากคอตนี่ลุกไปในห้องนอนของตัวเองแมรี่เธอก็แอบตามไปล็อกประตูบ้านเอาไว้อย่างแน่นหนาแถมแมรี่ยังเอาเก้าอี้มาค้ำบานประตูไว้ด้วยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีโจรเข้ามาในบ้านเพราะเอาจริงๆแล้วคฤหาสน์หลังนี้มันไม่มีใครเลยที่เป็นปกตินอกจากแมรี่แล้วอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องล็อกบ้านเป็นอย่างดีเพราะแมรี่กลัวว่าพี่สาวจะได้ออกไปจากบ้านถ้าเธอได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในเมืองความจริงของโลกที่พวกนั้นชี้นิ้วด่ามาที่เธอขณะเดียวกันด้านคอตนี่ที่กำลังนั่งส่องกระจกอยู่เธอก็พยายามฝึกพูดกับคนภายนอกหากได้มีโอกาสออกไปจากบ้านเห็นแล้วมันก็ช่างน่าสงสารเธอเป็นคนสวยที่ไร้เดียงสาแบบหลุดโลกไปเลยไม่รู้เลยสักนิดว่าคนในหมู่บ้านพากันรุมด่าตัวเอง เช้าวันต่อมาแมรี่ที่เชื่อเรื่องอาถรรพ์มนต์ดำเธอก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอีกไม่นานจะมีภัยเข้ามาในบ้านแมรี่เธอก็เลยต้องเข้าไปในป่าเพื่อติดตั้งเครื่องรางป้องกันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการฝังเหรียญลงไปในดินการตอกสมุดบันทึกของพ่อใส่ต้นไม้ของตระกูลสิ่งของเหล่านี้จะคอยปัดเป่าความชั่วร้ายที่กำลังเข้ามาในบ้านได้และในวันเดียวกันนั่นเองคุณป้าเฮเลนก็ได้พาลูซิลมาเยี่ยมดูว่าหลานๆอยู่กันยังไงป้าเฮเลนเธอเป็นญาติห่างๆของตระกูลแบ็กวูดแต่เหมือนเจตนาจริงๆที่จะมาเยี่ยมบ้านคุณป้าเฮเลนก็แค่อยากพาลูซิลมาดูความอลังการของคฤหาสน์หลังนี้คฤหาสน์ที่ว่ากันว่าร่ำรวยระดับประเทศคอนนี่พอได้เจอกับป้าเฮเลนเธอก็สามารถพูดคุยกับป้าได้เป็นอย่างดีเพราะว่าคอตนี่เคยเจอป้ามาแล้วหลายครั้งแต่ว่าแมรี่ที่กลัวว่าป้าทั้งสองจะพูดอะไรไม่ดีให้พี่สาวฟังเธอก็กลัวมากว่าพี่สาวตัวเองจะรับไม่ได้นั่งคุยกันได้สักแป๊บลุงจูเลียนก็เข้ามาร่วมวงคุยด้วยลูซิลพอเห็นลุงจูเลียนที่เคยรอดจากเหตุการณ์วางยาเมื่อหกปีก่อนเธอก็เลยถามลุงไปว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นจูเลียนถึงแม้ว่าจะมีความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องในวันนั้นจูเลียนจำได้เป๊ะๆแบบไม่มีวันลืมจูเลียนเล่าได้ละเอียดมากว่าตัวเองนั่งอยู่ตรงไหนเขาจำรสชาติของสารหนูที่กินเข้าไปได้แม้ว่าจะกินเข้าไปแค่นิดเดียวก็ตามรวมถึงภาพที่ทุกคนในบ้านกำลังนอนน้ำลายฟูมปากจูเลียนเองก็ยังจำได้ไม่มีวันลืมหลังจากพวกป้าป้าออกไปกันแล้วคุณอาจูเลียนก็หยิบบันทึกต่างๆที่เกี่ยวกับเหตุฆาตกรรมมากอดไว้ในอกคุณอาจูเลียนเชื่อว่าเอกสารพวกนี้มันสำคัญมากสักวันจะต้องมีคนรู้ให้ได้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงเช้าวันต่อมาระหว่างที่แมรี่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่คอตนี่ก็ตะโกนเรียกให้น้องสาวไปซื้อน้ำตาลให้หน่อยคอตนี่อยากทำขนมให้อาจูเลียนกินแมรี่พอโดนใช้ไปซื้อของในเมืองเธอก็ไม่อยากไปแล้วแถมวันนี้ก็ไม่ใช่เวรที่แมรี่ต้องออกไปด้วยแต่ตัวของคอตนี่ก็ไม่รู้ว่าน้องสาวต้องโดนอะไรบ้างเธอก็พยายามคะยั้นคะยอจนแมรี่ต้องยอมออกไปพอเข้ามาในเมืองแมรี่ก็รีบไปซื้อน้ำตาลโดยที่ไม่หันไปคุยกับใครเลยสักคนแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่วายโดนชาวบ้านมองด้วยสายตารังเกียจแล้วแถมยังโดนตะโกนด่ามาอีกเหมือนเดิมพอกลับมาถึงที่บ้านปรากฏว่าแมรี่ก็ต้องช็อกเพราะประตูเหล็กรั้วบ้านมันโดนเปิดทิ้งเอาไว้แมรี่รู้สึกว่ากำลังมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นที่บ้านแน่ๆแมรี่จึงรีบวิ่งไปเช็คดูเครื่องรางที่วางเอาไว้ในป่าปรากฏว่าสมุดของพ่อเธอที่ใช้ตะปูตอกยึดเอาไว้ตอนนี้มันได้ร่วงตกลงมาด้านล่างแมรี่พอเห็นเครื่องรางของเธอพังเสียหายเธอก็เลยเกิดหวาดกลัวรีบกลับเข้ามาในบ้านหาพี่สาวโดยเร็วพอเข้ามาในบ้านแมรี่เธอก็ต้องเจอกับชาญชายแปลกหน้าที่อ้างตัวว่าเป็นญาติของทั้งสองคนชาญใช้นามสกุลแบ็กวูดเหมือนกับทั้งคู่ชาญมาที่นี่เพื่อแวะดูว่าทั้งสองคนสบายดีกันไหม ส่วนด้านแมรี่ที่พักนี้สังหรณ์ใจแปลกๆแล้วว่าจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในบ้าน พอเธอได้เจอกับภัยร้ายตัวเป็นๆเธอก็ตกใจจนรับไม่ได้ แมรี่รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วนอนอยู่ในนั้นตลอดทั้งคืน เช้าวันต่อมาแมรี่ก็เดินเข้ามาในบ้านด้วยสภาพเลอะเทอะมอมไปทั้งตัว แล้วพอชานลงมาด้านล่าง แมรี่เธอก็ต้องยืนนิ่งเป็นหิน เพราะเมื่อคืนชานเข้าไปนอนในห้องของพ่อที่ตายไปแล้ว แถมเสื้อผ้าที่ชานใส่ก็เป็นของพ่อเธออีกด้วย แมรี่คิดออกอย่างเดียวเลยว่าคือเธอต้องหาทางไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปให้ได้ ไม่งั้นคงได้เกิดอันตรายกับคอร์ตนี่แน่ๆพอถึงเวลาอาหารเย็น ชานมันก็อวดดีเลือกนั่งที่หัวโต๊ะซะด้วย มันเป็นเก้าอี้ที่เคยเป็นที่นั่งของจอนพ่อของแมรี่ ชุดสูทที่ชานใส่ก็เป็นของจอนอีกด้วย ชานโม้ถึงเรื่องที่ตัวเองเคยอยู่เวนิสมาก่อน ชานโม้ไปไกลเพื่อโอ้อวดคอร์ตนี่ที่ไม่เคยออกไปจากบ้าน คอร์ตนี่พอได้ฟังเรื่องราวแบบนี้เธอก็ดูอยากไปมากๆ จากนั้นชานมันก็เปลี่ยนไปพูดเรื่องบันไดหลังบ้านที่มันหักชามันก็เลยออกตัวว่าเดี๋ยวผมจะช่วยซ่อมแซมให้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปซื้อของในเมือง คอร์ตนี่พอได้ยินว่าฉันจะไปซื้อของเธอก็เลยจะเอาเงินให้ บ้านของเราไม่เคยเอาเงินฝากธนาคาร เราเก็บเงินเอาไว้ในตู้เซฟทั้งหมด ชานพอได้ยินเรื่องเงินกับตู้เซฟมันก็หูผึ่งเลยทีเดียว ชานพยายามถามต่อเรื่องเงินจำนวนนั้น แต่ว่าแมรี่ที่รู้ทันเธอก็เลยแกล้งทำเป็นบ้าเธอพูดชื่อยาพิษต่างๆออกมาขัดจังหวะไม่ให้ชานสามารถถามเรื่องตู้เซฟได้ หลังจากกินอาหารเย็นกันเสร็จ ชานก็ตีหน้าเศร้าบอกคอร์ตนี่เรื่องของอาจูเลียน ว่าเขาควรไปอยู่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการป่วย แต่ว่าคอร์ตนี่เธอก็ไม่รับปากเรื่องที่ชานขอ เช้าวันต่อมาระหว่างที่ชานกำลังหาทางซ่อมบันไดหลังบ้าน คอร์ตนี่ที่อยู่ในวัยยี่สิบแล้วพอเธอได้เจอกับชานทุกวันใจเธอก็เริ่มหวั่นไหว คอร์ตนี่ตื่นขึ้นมาใส่ชุดตัวสวย แถมเธอยังเอาสร้อยไข่มุกราคาแพงของแม่มาใส่อีกด้วย จังหวะที่กำลังลองใส่สร้อยคอ แมรี่เธอก็เข้ามาถามเรื่องข้าวเที่ยง แต่กลายเป็นว่าคอร์ตนี่เธอดันไม่อยากกิน เพราะว่าเธอจะรอกินข้าวพร้อมกับชานสองคน แมรี่พอได้ยินแบบนี้ก็เลยเซ็งเดินออกไปกินขนมปังคนเดียวในป่าแมรี่เริ่มคิดแล้วละว่าเครื่องรางต่างๆที่เธอฝังเอาไว้ มันอาจใช้ไม่ได้ผลก็ได้ ดูเหมือนแมรี่ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างที่มันแรงมากกว่าเดิม เพื่อให้เธอสามารถไล่ชานออกไปจากบ้าน ฉากต่อมาพอถึงช่วงบ่าย ระหว่างที่แมรี่กำลังขุดดินปลูกผักสวนครัวอยู่หลังบ้าน ชานมันก็เดินมาเห็นนาฬิกาที่ทำจากทองคำโดนฝังอยู่ด้วย ชานพอเห็นก็เลยตกใจหยิบนาฬิกาทองคำขึ้นมาดู ชานถามทุกคนว่าทำไมถึงเอานาฬิกาทองคำมาฝังไว้ในดินแบบนี้ คอร์ตนี่ก็บอกว่าแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะ สิ่งนั้นมันก็แค่ทองคำที่พวกเราไม่สนใจ คุณอาจูเลียนเองก็เห็นด้วย มันเป็นแค่ทองคำฝังมันเอาไว้แบบนั้นแหละแต่ชานที่ไม่เข้าใจความคิดของคนในบ้านหลังนี้ก็ไม่ยอมฟัง ชานหยิบนาฬิกาทองคำขึ้นมากำไว้แน่นในมือ พร้อมกับแนะนำว่าผมว่าเอามันไปขายดีกว่า ขายแล้วพวกเราจะได้เอาเงินมาใช้ด้วยแต่ตัวของคอตนี่ก็ยังเถียงว่าขายทำไมล่ะเพราะเงินที่มีมันก็ใช้ไม่หมดแล้วฝังมันลงดินที่เดิมนั่นแหละถูกต้องที่สุดชานพอเห็นพวกคนรวยทั้งสามคนทำกับทองคำเหมือนกับปุ๋ยใส่ต้นไม้เขาก็รู้สึกงงมากๆครอบครัวนี้มันต้องรวยถึงขนาดไหนกันถึงขั้นที่เอาทองคำมาใส่แทนปุ๋ยได้ ฉากต่อมาพอชานขึ้นมาอาบน้ำบนห้องชานมันก็บังเอิญได้ยินเสียงคอตนี่กำลังเดินเข้ามาในห้องพอดีชานมันก็เลยแกล้งทำเป็นเดินออกไปจากห้องน้ำคอตนี่พอได้เห็นร่างกายอันแสนกำยำของชานเธอก็ถึงกับอึ้งตาค้างไปเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คอตนี่สาวน้อยโลกสวยเธอได้เห็นอะไรที่มันดูตื่นเต้นกระชากใจแบบนี้มากพอลงมาที่ชั้นล่างชานที่ตอนนี้นอกจากจะใส่เสื้อผ้าของพ่อแมรี่มันยังกล้าเอายาสูบของพ่อที่ตายไปแล้วมาสูบอีกด้วยแมรี่ที่ต้องทนดูการกระทำของชานเธอก็ยิ่งรู้สึกโกรธมากขึ้นเรื่อยๆคอตนี่เองที่หลงไปกับความรักจอมปลอมของชานเธอก็โดนหลอกจนไม่สามารถปฏิเสธชานได้เลยสักอย่างชานตะโกนเรียกคอตนี่ทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าจะเป็นขอน้ำดื่มคอตนี่ทำอาหารให้ฉันกินหน่อยคอตนี่ขอของว่างฉันด้วยคอตนี่ฉันขอผ้าเช็ดหน้าทีชานใช้งานคอตนี่ราวกับว่าเป็นทาสของตัวเองโดยที่มันก็แค่เอาแต่นั่งกระดิกเท้าอยู่เฉยๆสิ่งที่ชานทำเพียงอย่างเดียวตั้งแต่มาอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้สิ่งนั้นก็คือการซ่อมบันไดหลังบ้านบันไดที่มีแค่สองขั้นแต่มันซ่อมสองวันแล้วยังไม่เสร็จแถมวันนี้ชานก็ยังได้เจอกับกล่องใส่เงินของแมรี่อีกด้วยที่เธอซ่อนเอาไว้อยู่ใต้บันไดแมรี่วางเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องรางป้องกันชานพอเห็นเงินมากมายถูกนำมาไว้อย่างกับขยะของไร้ค่ามันก็ยิ่งหัวเสียเข้าไปใหญ่ไอ้พวกมีตังนี่มันเป็นยังไงกันถึงไม่รู้จักคุณค่าของเงินทองคอดดี้พอวิ่งลงมาเธอก็โดนชานบ่นเรื่องเงินเธอจึงยกเงินพวกนี้ให้กับชานเพื่อเอาเงินไปซื้อของในเมืองก็ได้คุณอยากได้อะไรก็เอาเงินนี้ซื้อมาได้เลย ชานพอได้เงินแล้วมันก็เลยขับรถเข้ามาในเมืองแล้วพอเข้าไปเจอกับพวกชาวบ้านที่อยู่ในร้านอาหารชาวบ้านทั้งหลายพอรู้ว่าชานพักอยู่ในบ้านของตระกูลแบ็กวูดชาวบ้านแต่ละคนก็พากันสาปแช่งกันยกใหญ่ว่าคนในบ้านหลังนั้นมันเป็นปีศาจพวกมันจะทำให้นายตายถ้านายยังไม่รีบย้ายก้นออกมาพวกแบ็กวูดมีแต่คนชั่ววินาทีเดียวกันที่ด้านนอกร้านแมรี่เธอก็แอบมาดูด้วยว่าชานเอาเงินไปทำอะไรบ้างชานที่หันมาเห็นแมรี่พอดีเขาก็งงว่ายายผีบ้านี่แอบตามมาทำไมส่วนแมรี่พอโดนชานจับได้เธอก็เลยรีบวิ่งมาขูดสีรถของชานจนเป็นรอยพอชานออกมาเห็นว่ารถของตัวเองโดนขูดชานมันก็เชื่อว่านี่ต้องเป็นฝีมือของแมรี่แน่ๆพอชานกลับมาถึงที่บ้านชานก็ได้ยินคอตนี่พูดว่าเธออยากจะพาอาจูเลียนไปไว้ที่โรงพยาบาล แต่ว่าแมรี่ก็ไม่เห็นด้วย แล้วพอชานเดินเข้ามาคุยด้วยอีกคน จู่ๆชานมันก็พูดขึ้นมาว่าผมอยากดูเอกสารเกี่ยวกับมรดกของบ้าน แต่อาจูเลียนก็ไม่ยอมให้ดู ถึงแม้ว่าเขาจะสติไม่ค่อยดี แต่ถ้าเป็นเรื่องของตระกูลอาจูเลียนไม่มีวันยอม หลังจากทุกคนออกไปจากห้อง ชานที่รู้ว่าแมรี่ขุดรถของตัวเองเอาไว้ มันก็เลยเดินเข้าไปท้าทายแมรี่แบบซึ่งๆหน้าเรามาดูกันสิว่าใครจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ เธอหรือว่าฉันกันแน่ ตอนนี้พี่สาวของเธอลงฉันหัวปักหัวปลำ นำหน้าอย่างเธอจะเอาอะไรมาไล่ฉันออกไปได้ แมรี่ที่ยืนฟังอยู่ฝ่ายเดียว เธอก็ยิ่งรู้สึกโกรธมากเข้าไปใหญ่ แมรี่โกรธมากจนกัดฟันหน้าแดงไปหมดแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมแมรี่ที่ทำอะไรฉันไม่ได้เลยสักอย่าง เธอก็เลยต้องวิ่งออกไปร้องไห้นอนอยู่ในป่าส่วนด้านชานกับคอตนี่ที่อยู่กันสองคนในบ้าน พวกเขาทั้งสองก็ใช้เวลาเต้นรำกันอย่างมีความสุข ชานใส่ชุดของพ่อที่ตายไปแล้ว ส่วนคอตนี่ใส่เสื้อผ้าของแม่ที่ตายไปแล้วด้วย เช้าวันต่อมาชานมันก็ยังคงทำตัวน่าเกลียดเหมือนเดิม ชานนั่งสูบใบชาตะโกนเรียกชายคอตนี่ยังกับเธอเป็นนางทาส ส่วนด้านแมรี่ที่กลับมาจากป่า เธอก็ได้หอบกิ่งไม้มากมายมากองไว้บนเตียงของชานแมรี่สาปส่งทำคุณไสยเพื่อสาปแช่งตัวของชานให้ออกไปจากบ้าน จบด้วยการทุบกระจกทำให้ตัวของชานนั้นแหลกสลาย ไม่กี่นาทีต่อมาพอชานขึ้นมาเห็นสภาพเตียงนอนของตัวเอง ชานมันก็เลยโมโหเดินเข้าไปโวยวายกับแมรี่ แต่ว่าแมรี่ก็แกล้งทำเป็นคนบ้า เธอพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยฟังไม่รู้เรื่อง คอตนี่พอเห็นว่าชานสุดที่รักกำลังโมโห เธอก็เลยพยายามทำให้ชานใจเย็นๆ แต่ชานก็อยากให้คอตนี่สั่งลงโทษแมรี่สักครั้งก็ยังดี เด็กที่ทำตัวมีปัญหาแบบนี้ต้องโดนทำโทษ คุณอาจูเลียนพอได้ยินคำว่าทำโทษเขาก็ไม่ยอม แกไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายหลานสาวของฉัน แล้วแกควรออกไปจากบ้านของพวกเราได้แล้วด้วย ชานพอโดนไล่ออกมันก็ยังหน้าด้านจะอยู่ต่อ ชานอ้างว่าที่เขาต้องอยู่ก็เพื่อช่วยให้ทุกคนอยู่รอด บ้านหลังนี้ไม่มีใครปกติเลยสักคนนอกจากผม พวกคุณมันเป็นคนบ้ากันไปหมด ควรได้รับการสั่งสอนให้เป็นคนดี แต่อาจูเลียนก็ไม่ยอมทนอีกต่อไปแล้ว อาจูเลียนตะโกนด่าขึ้นเสียงใส่ชานสารพัดคำหยาบที่พอจะนึกได้ แมรี่เองก็ช่วยตะโกนด่าอีกคน ส่วนพี่สาวคอตนี่พอเห็นคนรักโดนลุมด่า เธอก็พยายามจะปกป้องชานให้ได้ แมรี่พอเห็นพี่สาวยังเข้าข้างไอแมงดาตัวนี้อยู่ เธอก็เลยโมโหวิ่งออกไปนอนในป่าอีกรอบแมรี่วิ่งไปดูเครื่องรางที่เธอฝังเอาไว้ ปรากฏว่าข้าวของทุกอย่างมันโดนขุดขึ้นมาหมดเลย แล้วสิ่งที่หายไปจากโหลแก้วทั้งหมดนั้น ก็คือเหรียญเงินจำนวนมากที่แมรี่ฝังเอาไว้ด้วย สร้อยแหวนนาฬิกาเงินทองทั้งหมดมันหายไปหมดเลยไม่เหลือสักบาท แมรี่พอได้เห็นว่าเครื่องรางของตนนั้นช่างไร้ประโยชน์ เธอก็รู้สึกเสียใจมากๆ จังหวะนั้นเองแมรี่ที่กำลังจะถอดใจ จู่ๆเธอก็ได้เห็นภาพหลอนของพ่อกับแม่ ทั้งสองคนเข้ามาให้กำลังใจแมรี่ พ่อและแม่อยากให้ลูกลุกขึ้นสู้ แมรี่พอได้กำลังใจจากพ่อกับแม่แล้ว เธอก็เลยเดินกลับไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง พอเข้ามาในบ้าน คนอื่นๆที่กำลังกินข้าวเย็นก็เรียกให้แมรี่มากินด้วย แต่แมรี่ก็ไม่คิดจะนั่งลง ชานที่ทำตัวอย่างกับเจ้าของบ้าน มันก็อยากถามแมรี่ว่าทำไมเธอถึงเกลียดฉันนักหนา แต่ว่าแมรี่ก็ไม่ตอบคำถามนั้น เธอทำหน้านิ่งแล้วเดินขึ้นไปด้านบน พอเข้าไปในห้องนอนของชาน แมรี่เธอก็หยิบยาสูบที่ชานไม่ดับไฟทิ้งลงไปในถังขยะ โดยในถังใบนั้นก็มีกระดาษอยู่เยอะมาก จากนั้นแมรี่ก็ลงไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะอาหาร ตามด้วยแกล้งทำเป็นคนบ้าท่องสูตรตำรายาพิษให้ทุกคนฟัง ชานที่หมดความอดทนแล้วกับไอ้พวกบ้าในบ้านหลังนี้ มันก็เลยลุกขึ้นมาลากตัวแมรี่ขึ้นไปด้านบน เพื่อที่มันจะได้สั่งสอนเธอด้วยตัวเอง อาจูเลียนพอเห็นหลานโดนทำร้ายต่อหน้าต่อตา เขาก็พยายามจะลุกไปช่วย แต่ว่าขาที่เดินไม่ได้ ก็ทำให้อาจูเลียนไม่สามารถช่วยเหลืออะไรหลานสาวได้เลย ส่วนตัวของคอตนี่พี่สาวโลกสวยนั้น เธอก็ไม่รู้จะช่วยน้องยังไง ชานลากตัวแมรี่ขึ้นไปที่บันไดพยายามตะโกนด่าแมรี่ แมรี่เองที่โดนตบตีเธอก็ร้องเรียกให้พ่อกับแม่ช่วยเธอด้วย จังหวะนั้นเองก็มีเสียงดังปุปุแปะๆมาจากห้องของชาน แล้วพอชานได้กลิ่นไฟไหม้ มันก็เลยวิ่งออกไปดู ปรากฏว่าตอนนี้ห้องนอนของมันก็กำลังลุกเป็นไฟ ชานพอเห็นว่าบ้านหลังนี้กำลังโดนไฟไหม้ มันก็เลยตกใจตะโกนบอกให้คอนนี่เอาเงินออกมาจากเซฟ ส่วนฉันต้องหนีไปแล้วล่ะ ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ พอพูดจบชานมันก็รีบขับรถหนีเข้าไปในเมือง จังหวะเดียวกันที่ในชุมชน พอทุกคนเห็นควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากบ้านแบ็กวูด ชาวบ้านแต่ละคนก็รีบพากันขับรถขึ้นมาบนภูเขา ชานเองมันก็แอบตีเนียนขับรถตามขึ้นมาด้วย ส่วนตัวของคอตนี่กับแมรี่ ทั้งสองคนก็ไม่รู้จะดับไฟได้ยังไง คุณอาจูเลียนก็ขังตัวเองเอาไว้ในห้องนอน เขาไม่ยอมหนีไปไหนทั้งนั้น อาจูเลียนพยายามจะคิดอะไรบางอย่างแต่เขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ตอนนี้ควันไฟมันกำลังทำให้เขาขาดใจตาย ส่วนด้านแมรี่กับคอตนี่ ทั้งสองคนก็พยายามหาที่หลบภัยที่มันไม่โดนไฟไหม้ ไม่นานนักพอพวกชาวบ้านขึ้นมาถึงบนเขา พวกมันก็ไม่มีใครคิดจะช่วยดับไฟเลยสักคน ขนาดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ทำงานช้ามากๆ พวกมันปล่อยให้ไฟลุกไปทั้งอย่างนั้น แต่พอไฟมันลุกแรงมากกว่าเดิม สุดท้ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องช่วยกันดับไฟเพราะมันเป็นงาน ส่วนพวกชาวบ้านที่พากันมายืนดู พวกมันก็บ่นกันใหญ่ว่าจะไปดับไฟทำไม เปลืองน้ำประปาเปล่าๆปล่อยให้พวกมันตายตายไปซะพวกปีศาจชั่วแม่มดมันต้องตายให้หมดส่วนด้านฉันที่ยืนอยู่กลางฝูงชนเขาก็พยายามตีเนียนไม่ได้ออกมาปกป้องหรือทำอะไรเลยสักอย่างส่วนตัวของคอตนี่ที่นั่งหลบอยู่กับแมรี่เธอก็เลยได้ยินเสียงตะโกนด่าจากพวกชาวบ้านเสียงพวกนั้นทำให้คอตนี่สาวโลกสวยที่ไม่เคยออกไปจากบ้านได้รู้ความจริงว่าคนข้างนอกนั้นเกลียดครอบครัวเธอมากขนาดไหนทั้งที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาคอตนี่แค่อยากออกไปเจอผู้คนภายนอกมาโดยตลอดสองพี่น้องนั่งกอดกันอยู่นานจนเปลวไฟค่อยๆดับลงโชคอย่างดีที่ความรุนแรงของเปลวไฟมันอยู่เฉพาะตรงกลางบ้านลามขึ้นไปบนหลังคาทำให้ส่วนอื่นๆของบ้านไม่ได้รับความเสียหายไปด้วยหลังจากดับไฟได้แล้วจิมที่เกลียดพวกแบ็กวูดเข้าใส่มันก็เลยปาก้อนหินใส่หน้าต่างพวกชาวบ้านพอเห็นว่ามีคนเปิดแล้วก็เลยทำตามจากนั้นพวกชาวบ้านยากจนทั้งหลายก็พากันวิ่งเข้าไปหยิบทุกอย่างออกมาจากคฤหาสน์ทั้งผ้าม่านทั้งโซฟาทั้งแจกันของทุกอย่างทุกคนออกมาราวกับฝูงมดกำลังรุมกินเศษเนื้อเน่าจังหวะนั้นเองที่หน้าตัวบ้านป้าเฮเลนกับสามีญาติห่างๆของแบ็กวูดก็ได้ขับรถมาถึงพอดีทั้งสองคนพยายามแหวกฝูงชนเพื่อหาตัวหลานสาวให้เจอแต่ด้านแมรี่กับคอตนี่ทั้งสองคนก็หนีออกมาด้านนอกได้ก่อนมาดูที่ฝั่งของชานไอชั่วต้นเหตุมันก็วิ่งขึ้นไปบนห้องเก็บตู้เซฟชานพยายามหาทางเอาเงินออกมาจากตู้ให้ได้แต่ชานที่ไม่มีเครื่องมืออะไรสักอย่างก็ไม่สามารถเปิดตู้ได้เลยกลับมาที่ด้านของป้าเฮเลนและสามีทั้งสองคนก็ได้พังประตูเข้าไปเจอกับอาจูเลียนที่ตอนนี้เขาเสียชีวิตเนื่องจากไม่มีอากาศหายใจคุณป้าเฮเลนก็เลยยิ่งเป็นห่วงหลานๆเข้าไปใหญ่ตัดมาที่ฝั่งของสาวๆพอหนีออกมาจากบ้านได้พวกชาวบ้านก็ลากตัวทั้งสองคนมารุมถึงราวกับนกกาที่กำลังคลุมคลั่งพวกมันพากันตะโกนเชียร์ให้เผาแม่มดทั้งสองคนทิ้งคอตนี่กับแมรี่ที่โดนคนเป็นสิบสิบรุมซัดทุกอย่างเข้ามาใส่ตัวเธอทั้งสองคนก็ได้แต่นอนห่อตัวร้องไห้ที่โดนชาวบ้านกระทำแบบนี้ใส่ตัวเองคุณป้าเจ้าของร้านอาหารที่อยากจะเข้ามาช่วยเธอก็โดนสามีตัวเองลากตัวออกไปส่วนป้าเฮเลนกับสามีที่เพิ่งวิ่งออกมาจากบ้านพอพวกเขาเห็นหลานๆกำลังโดนลุมอยู่สามีของป้าก็เลยชักปืนออกมายิงขึ้นบนฟ้าพร้อมกับตะโกนบอกให้ทุกคนกลับไปซะตอนนี้จูเลียนแบ็กวูดตายแล้วพวกแกจะมาเอาอะไรกันอีกพวกชาวบ้านพอเห็นปืนก็เลยพากันแยกย้ายออกไปจากที่นี่ส่วนแมรี่กับคอตนี่หลังจากรอดตายจากการโดนลุมกระทืบพวกเธอก็วิ่งเข้าไปในป่าซ่อนตัวในที่พักของแมรี่ที่พักของแมรี่ที่เธอใช้นอนเป็นประจำ เช้าวันต่อมาพอทั้งสองคนเดินกลับมาที่บ้าน สภาพบ้านตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านร้างเลยทีเดียว ข้าวของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายถูกยกออกมาวางเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด พอเข้าไปดูในห้องต่างๆ เครื่องเรือนทุกชิ้นก็ถูกวางกระจัดกระจายเพราะโดนพวกชาวบ้านรื้อ สองพี่น้องยืนมองทุกอย่างด้วยความรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก แมรี่พูดขึ้นมาว่าหรือฉันควรวางยาฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดเลย เหมือนกับที่ฉันทำไปเมื่อหกปีก่อน กลายเป็นว่าแมรี่นี่แหละคือฆาตกรวางยาเธอวางยาลงในน้ำตาล แมรี่รู้ว่าคอตนี่ไม่กินน้ำตาล เธอก็เลยไม่ต้องกลัวว่าคอตนี่จะตายไปด้วย และนี่เองก็คือเหตุผลที่ตอนต้นเรื่องคอตนี่ขอให้น้องสาวไปซื้อน้ำตาลให้หน่อย เพราะน้ำตาลกระปุกเก่าในบ้านมันมีสารหนูใส่เอาไว้นั่นเอง คอตนี่รู้มาตลอดว่าคนที่วางยาคือแมรี่ และคอตนี่เองก็เข้าใจในสิ่งที่น้องทำ เพราะว่าครอบครัวของพวกเธอนั้นเป็นคนที่เลวมากจริงๆ สิ่งที่คอตนี่กับแมรี่โดนทำสมัยก่อนนั้นมันรุนแรงมากสมควรแล้วที่คนพวกนั้นต้องตาย ในฉากนี้ของหนังไม่ได้บอกนะครับว่าสมัยเด็กคอนนี่กับแมรี่โดนทำอะไรมา หนังบอกเพียงแค่ว่าพวกคนในบ้านนั้นโหดร้ายกับทั้งคู่มากๆ ระหว่างที่กำลังเก็บของกันอยู่ คุณป้าเฮเลนกับสามีก็แวะมาบอกเรื่องงานศพของอาจูเลียน แต่สองพี่น้องก็ไม่อยากออกไปเจอกับใครทั้งนั้น หลังจากป้าเฮเลนจากไป คอนนี่กับแมรี่ก็ช่วยกันเก็บของที่พังเสียหายกันต่อ ระหว่างนั้นเองก็มีชาวบ้านมากมายที่รู้สึกผิดเอาของกินมาวางไว้ที่หน้าบ้าน พวกเขามาเคาะประตูพร้อมกับตะโกนขอโทษทั้งที่แมรี่กับคอนนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพ่อและแม่เลย แต่พวกชาวบ้านก็ดันผ่านมาลงที่ทั้งคู่ ดูท่าแล้วสมัยก่อนพ่อกับแม่ของทั้งสองคนคงทำเรื่องแย่ๆเอาไว้แน่ๆ กระทั่งเมื่อถึงตอนบ่าย ในที่สุดไอตัวเจ้าปัญหาก็โผล่ออกมาสักที ชาญสิบแปดมงกุฎผู้หวังทรัพย์มรดกของบ้านแบ็กวูดมันก็ได้ออกมาขอโทษคอตนี่ ชาญใช้คำพูดสารพัดอ้อนวอนให้คอตนี่โปรดยกโทษให้ผมด้วย แต่แมรี่ก็ดึงตัวพี่สาวเอาไว้ใต้โต๊ะ ไม่ให้เธอออกไปเจอกับมัน ชาญที่ยังไม่สามารถเปิดตู้เซฟได้ มันก็เลยต้องพังประตูบ้านเข้ามา ชาญวิ่งตรงเข้ามากระโดดใส่คอตนี่เพื่อบังคับให้เธอยอม คอตนี่พอโดนทำร้ายอีกแล้วเธอก็พยายามหาทางเอาตัวรอดแต่ชานที่แข็งแรงกว่ามากก็จับเธอกดลงเอาไว้อย่างแน่น จังหวะนั้นเองแมรี่เธอก็หยิบโหลแก้วฟาดใส่หัวของชานไปเต็มๆ ชานพอโดนทุบมันก็เลยล้มลงไปนอนกองกับพื้น แต่ว่าเรื่องก็ยังไม่จบ แมรี่ที่เคยวางยาฆ่าคนมาก่อนแล้ว เธอก็กลัวว่ามันจะลุกขึ้นมาได้ แมรี่จึงกระหน่ำฟาดซ้ำไปอีกหลายทีเอาให้แน่ใจว่ามันตายชัวร์ๆ หลังจากฆ่าชานได้สำเร็จ ทั้งสองพี่น้องก็ช่วยกันขุดหลุมฝังศพชานเอาไว้ในสวนหลังบ้านส่วนที่มีนาฬิกาทองคำฝังอยู่นั่นแหละ แถมแมรี่ยังตอกสมุดเล่มใหม่ลงใส่ต้นไม้ เพื่อเป็นการผนึกวิญญาณของชาญ พอฝังศพเสร็จพวกเธอก็ช่วยกันเข็นรถของชาญไปซ่อนไว้ด้านหลังคฤหาสน์แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง แมรี่ก็ได้เริ่มเขียนหนังสือต่อจากคุณอาจูเลียน หนังสือที่เป็นบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตระกูลแบ็กวูด หนังสือที่จะอยู่เคียงคู่กับโลกใบนี้ไปตลอดกาล แล้วเรื่องราวของ We Have a Way Live in the Castle ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ